คราวนี้ครูจะมาสอนการอ่านนะคะ เวลาเราอ่านภาษาอังกฤษนะคะ เราจะต้องใช้ความเข้าใจเรื่อง grammar เข้ามาช่วยอย่างแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าจุด full stop จบอยู่ตรงไหนนะคะ มันอยู่ตรงนี้นะจุด full stop นะคะ คราวนี้หน้าที่ของเราก็คือ เราจะต้องไปดูว่า subject อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ตัวนี้คือ subject นะคะ คือประธานเนาะ ค่ะ คราวนี้เราก็มาดู verb นะ ค่ะ verb อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสีเหลืองนี่คือ verb นะคะ คราวนี้คือกรรมนะกรรมคือตัวนี้นะคะ มีนะ ค่ะ กรรมของ verb ตัวนี้มีสองตัวนะคะไปครูรู้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็น thing เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของส่วนขยายจะเป็นเรื่องเวลาสถานที่ลักษณะนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรนะ อันนี้แปลว่าคุณนะคะ don't have to have to ตัวนี้แปลว่าต้องนะ นะคะ ตัวนี้จะแปลว่าต้อง ใส่ don't เข้าไปเพราะว่าเพื่อจะให้ความหมายปฏิเสธนะ คุณนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไร อันนี้คือ verb ที่ต่อออกไปนะคะ tell แปลว่าบอกนะ กรรมเนี่ยจะมีสองตัวนะคะ คือ verb คำว่า tell เนี่ย มันจะบังคับให้เราลงคนฟังเนาะ คราวนี้เราจะต่อด้วยเรื่องค่ะ เรื่องที่บอกก็คือ everything นะคะ คือ don't have to tell แปลว่าไม่ต้องบอกนะคะ คนฟังคือฉันนะ everything คือสิ่งที่บอกนะคะก็คือคุณไม่ต้องบอกฉันทุกอย่าง คุณนะคะ ไม่ต้องบอกฉันทุกอย่างนะคะ ประโยคต่อมาก็คือเป็นประโยคคำสั่งนะคะทำไมคุณรู้ประโยคคำสั่งละประธานนะ just don't นะคะ just ตัวนี้เป็น adverb นะคะ don't lie don't lie นี่เป็น verb นะคะ just เนี่ยมาขยายคำว่า don't แค่อย่านะคะ ให้ความหมายว่าแค่เนาะ just นะคะ แค่อย่าอย่าทำอะไร lie to me นะคะ verb คำว่า lie เนี่ยเขาบังคับให้ต้องมี to เชื่อมกรรมนะคะ lie เนี่ยแปลว่าโกหกนะคะ โกหกต้องมี to เชื่อมกรรมนะ preposition เวลามาใช้ในประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่แปลนะคะ แค่อย่าโกหกฉันนะคะ เวลาอ่านเราต้องใช้ไวยากรณ์มาจัดกลุ่มคำนิดนึงนะคะ เพื่อการแปลที่ถูกต้องนะคะ